ถานีลาดโตกิสถานีาดโตกาคาราเป็นส่ด้านขอขบวนรถเปิดและมัจะวังการาาขข้าขึ้นลงจากขบวนรถและตรวจสอบจุดของสภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถสอดที่สถานี้านโตกิการลาที่สองขาะ การติดเชื้อที่าัดจุดปลายทางสถานีทุกทางยานขบวนรถเที่ยวนี้เพื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรีสถานีเพชรบุรีสถานีสวนสุขเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในงานการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่าน Hag, ที่ใช้บริการของ,งออการรถไฟจางเกอชา ขอให้ผู้โดยสารท่ข้นเดกทางสี่สิบสายทางโดยเส้นทางและปลอดภัยสุขภาพการเดินทางจะปลอดภัยโดยการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณค่